อ่ะมีมดมีมดมดก็มดฮะ มดนะมดนะ เอาจัดให้หมดเลยนะจัดให้หมดเลยนะจัดไปฮะ กินจริงๆอันนี้สาบาน มาครับถึงบิ๊กซีใกล้บ้านผมแล้วนะฮะชัดๆเลย เอาสักหน่อยเหมือนจะถูกท้าทายบ้างเจอพอดีเลยแจ็คพอตนะฮะ ไปเก็บกุญแจก่อนและที่แน่ๆขอบคุณกัญชาด้วยนะฮะเสรีฉลองกันหน่อยฮะแต่เข้าไปเล่นเลยดีกว่า กับความท้าทายนะฮะ ผมว่ามดมันขึ้นแล้วล่ะ นะ มันขึ้นแล้วล่ะโอ้ยมีเจเล่ด้วยโอ้นางรำเยอะเชียวล่ะ นะครับ เออมดมันเยอะอะเราเราเราขอไม่รับคำท้าได้ไหม นะ เอาเป็นว่า คือถ้ามันสดใหม่ผมก็ก็ยังพอไหวนะพอสู้นะ โอเคสักการะฮะ ด้วยความนับถือใช่หรือไม่นะ โอเคฮะจะท้องเสียไหมเนี่ย นะ จัดเลยก็แล้วกัน นะสักหน่อยอย่าหาว่าลบหลู่เลย แต่ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ใช่ไหม มา จัดไป เอาออกก่อน โอ้ตาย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  ตาย มีมดด้วยอ่ะ มีมดด้วยอ่ะเทหน่อยได้ไหม จึ๊บ อือหือ มีมดอ่ะ มีมดอ่ะฮะมันมีมดอ่ะ มันมีมดอะครับผม น่าจะไม่รู้วันไหนอะนะ ไม่รู้วันไหนนะ ด้วยจรรยาบรรณนะฮะผมไม่สามารถที่จะ เออ มีมดอ่ะ อ่ะ จัดไปฮะด้วยจรรยาบรรณผมไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้ตอนนี้ขอใช้พลังดาร์กในการพิสูจน์ในการเล่นแร่แปรธาตุสักหน่อย <laughs> ขอเลยนะฮะท่านขอเลยนะฮะงานนี้ อ่ะมีมดมีมดมดก็มดฮะ มดนะมดนะ เอาจัดให้หมดเลยนะจัดให้หมดเลยนะจัดไปฮะ
No, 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 no.
Oh my god.
Oh no. กินจริงๆอันนี้สาบาน เอาแค่นี้แหละ
คอมแชนแนล